เอา 40 บาท ใช่ไหม เมื่อกี้พ่อให้กี่บาท 20 20 เหรอ เอาอยู่นี่
ขอผักเยอะๆ ด้วยนะคะ
กำลังร้อน กำลังร้อน
เออ เขามีไฟด้วยนะ
อันนี้พี่เขาไปขายได้หลายที่ไง
โอ้ เขาเปิดไฟด้วย
ครับ กินเป็นแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ อร่อย ยังไม่ค่อยชอบกินแบบเปรี้ยว
เม็ดกี่บาทนะพี่
เม็ดละบาทจ้ะ
เม็ดละบาท ว้าว เอาเห็นไหม
40 บาท 40 เม็ด
40 เม็ด 40 เม็ดไหมเนี่ย
แยกนะคะ
แยก แยก แยก
เอาแบบ เอาน้ำจิ้มแยกครับ
เอาแยกดีกว่า
แยก แยก แยก
ร้อนๆ มันจะ
ก็อยากให้ราดเลยนะ
ไม่น่าให้ดีน่ากินเป็นเลย กินเป็น
เลย ดีน่าก็ไม่ได้กินเป็น ตอนนั้นที่ซื้อไปกินกินไปแค่สามลูกเอง
เออ พอกินเป็นแล้ว
ยำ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 
ยำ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 